นะครับเราเห็น ตามคลิปนะครับ การ ทดสอบนะครับ ดูไม้ที่เรายิงออกมานะครับ ซึ่งจะมีความกลม ตรงนี้ นะครับในลักษณะนี้นะครับ เป็นไม้กลม เป็นไม้กลมนะครับนี่ เรามาดูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ มาดูกันอีกครั้งหนึ่ง นะครับขั้นตอนการเตรียมไม้ ดูถึงขั้นตอนการเตรียมไม้ก่อนนะครับ การเตรียมไม้ การเตรียมไม้เข้าเครื่อง เบื้องต้นนะครับคือไม้จะต้องพอดีกับร่องนี้นะครับ อย่าให้คับนะครับอย่าให้คับร่อง นะครับ ไม้ใส่เข้าไปแล้วคับร่อง อันนั้นลูกกลิ้งก็ดูดไม่ได้นะครับต้องให้เขาหลวมพอดีร่องนะครับ ในลักษณะนี้นะครับ ทีตัวไม้นะครับเน้นเป็นไม้ต่ำกว่าปีนะครับสำหรับเครื่องพวกนี้นะครับ อย่าเอาไม้เนื้อแข็งนะครับมันมีข้อจำกัดของเครื่อง ที่ไม้ที่ควรเอาเข้าเครื่องนะครับ ก็ให้การเตรียมไม้ก็โดยการเลาะเปลือกเขียวนะครับ ออกในลักษณะนี้นะครับ นะครับเลาะเปลือกเขียวออกให้เขาหน่อยนึงเพราะว่ามันไม่ใช่เครื่องกระแทกนะครับ เนี่ยถ้าเป็นเครื่องกระแทกเนี่ยเขากระแทกทีเดียวนะครับผ่านเปลือกเขียวได้นะครับ นี่ในลักษณะนี้นะครับก่อนเอาเข้าเครื่อง นะครับทีเมื่อเราเตรียมไม้แล้วเราตั้งใบมีดแล้ว เรามาดูนะครับการส่ง อของ ของเครื่องนะครับ ที่เราควรจะมีไม้เขี่ยนะครับเพื่อเขี่ยเส้นใยต่างๆที่ติดอยู่หน้าใบมีดนะครับ บางทีเส้นใยติดหน้าใบมีดเยอะก็จะทำให้การยิงไม้ติดขัดนะครับไม่ผ่านนะครับ กรณีที่มีเส้นใยก็ให้เราปัดอย่างนี้นะครับตอนที่เครื่องเดินอยู่นะครับ ในลักษณะอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะลองไปเรื่อยๆ แต่หมายถึงว่าบางครั้งนะครับถ้าเป็นไม้เนื้ออ่อนนะครับถ้าเป็นไม้เนื้อเนื้ออ่อนเนี่ย เราก็ลองดูได้โดยการไม่ต้องเอาเปลือกเขียวออกนะครับในกรณีเขาเป็นไม้เนื้ออ่อนเดี๋ยวเราจะมาลองดูนะครับ ว่าผ่านไหมนะ นี่นะครับบางครั้งก็ผ่านบ้างไม่ผ่านบ้างนะครับนี่เป็น เปลือกเขียวนะครับ นะครับ ทางที่ดีก็ควรลอกเปลือกเขียวออกนั่นเองนะครับ